เรียน PhD แล้วได้อะไรอ่ะ ข้อที่หนึ่งเลยได้เงิน ก็คือมันจะมีหลายแขนง หลายสาขา หลาย เผ่าพันธุ์มารวมเรียนกันด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจภาค academic พวก Family Business ราชการพนักงานเอกชน ถูกปะ คือมันก็เหมือนกับ networking course ทั่วไปอ่ะคือมันก็เป็น PhD ด้วยเนาะมันก็ มี business opportunity ต่อยอดกันเพิ่ม connection อันนี้ก็คือได้ไปเรียบร้อยเนี่ยเทอมแรก คือหมายความว่า คิดว่าดีลที่ได้ไปอ่ะคือเงินจำนวนเงินก็นานมากกว่าค่าเรียนอีกอะ <laughs> หลายเท่าด้วย แต่มันขึ้นอยู่กับตัวคุณด้วยถูกปะ ถ้าคุณแบบมาเรียนเฉยๆ ไม่รู้จักว่าต้องการต่อยอดยังไง คุยกับคนไม่เป็นก็คงไม่ได้อะไรอะมันคงไม่ได้เงินอะเพราะฉะนั้นผมก็เลยบอก techstartup ว่าเฮ้ยคุณได้ connection นะ ได้ networking ข้อที่ สอง ผมคิดว่าสิ่งที่ได้คือ คุณต้องเข้าใจเวลาเราทำธุรกิจอะบางครั้งเราสนใจแต่เรื่องธุรกิจเรา แต่เราไม่ได้เปิดโลก มาเรียน ซี ยู Tip อะมันเป็น networking ของจุฬา มันเป็นคนของจุฬา เราได้ฟังจากอาจารย์จุฬา เราได้เจอเพื่อนที่เราเชื่อว่าเป็น top caliber มาคุยกัน มันเลยทำให้เราได้เปิดโลก คือแม้กระทั่งเราได้เจอในสิ่งที่ เราไม่สนใจ แต่เราต้องไปฟัง เราต้องทำ มันก็เป็นการเปิดโลก อันนี้คือเรื่องที่สองเลย คือมันเป็นการเปิดความคิดอะแล้วผมว่า เจ้าของธุรกิจหรือพวก techstartup entrepreneur สำคัญมากเลยที่คุณจะต้องแบบ เปิดโลกตัวเองอะปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้าจบนะฮะ ก็ได้เกียรติยศเป็น PhD ผมว่าในโลก ไอ ที techstartup ในการที่เป็นด็อกเตอร์ผมเห็นหลายคนเลยอะเป็นด็อกเตอร์อะฮะด็อกเตอร์แบบด็อกกี้อะ <laughs> ก็ มันช่วยนะ โดยเฉพาะประเทศไทยถูกปะแล้วก็ข้อสุดท้าย อันนี้อาจจะมา counter mainstream นะ แต่มัน give back นะ ผมว่าคุณได้ แชร์ให้ทั้งเพื่อนของคุณหรือว่าคน แล้วก็โดยเฉพาะถ้าคุณสามารถทำประโยชน์ให้กับมหาลัยที่คุณไปเรียนได้ ผมว่านั่นก็เป็นโอกาสที่ดี ซึ่งเนี้ยผมวางแผนไว้อยู่แล้ว นี่ก็คือเหตุผลที่ไปเรียน PhD แล้วก็ ค่อนข้างมั่นใจว่าจะจบภายในอีก สาม ปี จบหลังจากนั้นก็เป็นอาจารย์มหาลัย